สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม วันนี้คือโค้งสุดท้ายของการออดิชั่นนิลมังกร The Reality เราจะได้รู้แล้วว่า ยี่สิบ ทีมจากรอบภูมิภาคจะมีสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมที่ดีที่สุดเพียง สิบสอง ทีมเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบเรียลลิตี้และจาก สิบสอง ทีมจะมีทีมที่ดีที่สุดเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ครองตำแหน่งสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมเป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยพร้อมรับเงินรางวัล สองล้านบาทยินดีที่จะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายแห่งการคัดเลือก สิบสอง ทีมเข้าไปสู้ในนิลมังกร The Reality
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวิลลี่แมนทอชครับและนี่คือรายการที่มาเฟ้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับนิลมังกร The Reality สุดยอดธุรกิจกว่า หนึ่งพัน รายจากทั่วประเทศผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นจนในที่สุดเราก็ได้ผู้แข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ ทีมโดยทั้ง ยี่สิบ ทีมนั้นนะครับจะต้องมานำเสนอธุรกิจของตัวเองต่อหน้าท่านคณะกรรมการเชิญพบกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง หก ท่านครับ
และตอนนี้นิลมังกร The Reality ก็มีผู้ผ่านด่านออดิชั่นไปแล้ว สิบเอ็ด ทีมด้วยกัน ซึ่งแต่ละทีมก็เป็นสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสุดยอดธุรกิจประเภทอาหาร ที่มากันทั่วทุกภาค โดยภาคใต้ที่มาจากทั้งพัทลุงอย่างทีมเคยนี่คะ และทีมสายเหนือปลายพินสุขจากปัตตานี โดยยังมีตัวแทนภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ อย่างทีมน้ำพริกซอก by เชฟเมย์ที่ทะลุผ่านด่านมาอย่างหืดจับ โดยภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้า ทีมน้ำปลาร้าแม่ละมุนจากมหาสารคามที่ทะยานผ่านออดิชั่นไปในวินาทีสุดท้าย นอกจากธุรกิจด้านอาหารแล้วก็ยังมีธุรกิจด้านต่างๆ ที่ใช้นวัตกรรมนำพาธุรกิจให้ผ่านด่านออดิชั่นดังนี้ ทีมเดเวิร์กกับธุรกิจแอปจัดหางานพาร์ทไทม์ทีมแคมไฟกับโปรแกรมแคมไฟที่ใช้สร้างงาน สาม มิติ ทีม Local Ally กับนวัตกรรมแพลตฟอร์มท่องเที่ยวชุมชนเพื่อชุมชน ทีม เค เอช Edition กับการสร้างสรรค์ผลงานเสื้อผ้าผ่านนวัตกรรมรีไซเคิล ทีมไทยทิชชูคัลเจอร์ที่ขยายพันธุ์พืชด้วยนวัตกรรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกระชากไฟเขียวจากคณะกรรมการได้สำเร็จ ไม่ต่างกันกับทีม Tiger Cash Box นวัตกรรมตู้เก็บเงินอัจฉริยะที่มากับธุรกิจนวัตกรรมเพิ่มระดับความปลอดภัยให้กับผู้ประกอบการ และก็สามารถผ่านด่านกรรมการมาได้เช่นเดียวกัน และทีมที่ผ่านด่านออดิชั่นเป็นทีมที่ สิบเอ็ด นั่นก็คือ ทีมอากงอาม่าผลิตภัณฑ์ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นธุรกิจเพียงหนึ่งเดียว ที่ใช้นวัตกรรมสร้างแบรนด์ที่เกี่ยวกับผิวผู้สูงอายุ จาก ยี่สิบ ทีมที่มีสิทธิ์ออดิชั่นต่อหน้าคณะกรรมการ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก ห้า ทีมที่ยังไม่ได้ทำการออดิชั่น และที่สำคัญตั๋วผ่านด่านออดิชั่นก็เหลือใบสุดท้ายแล้วซะด้วย ทีมใดจะผ่านด่านออดิชั่นเป็นทีมที่ สิบสอง ไปลุ้นกันครับ
ทีมลันลาลิตค่ะ จากบริษัทลันลาลิตอ กริฟู้ดค่ะ แปรรูปผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดจังหวัดขอนแก่น บริษัทของเรานะคะ รวบรวมดูแลแล้วก็ควบคุมมาตรฐานฟาร์มของเกษตรกรในท้องที่ค่ะนำจิ้งหรีดมาแปรรูป แล้วก็ส่งออกไปยังโรงงานต่างประเทศค่ะ เราทำตั้งแต่จิ้งหรีดแช่แข็งค่ะ จิ้งหรีดอบ จิ้งหรีดแท็บเล็ตหรือจิ้งหรีดอัดเม็ดค่ะ แล้วก็จิ้งหรีดละลายน้ำด้วยค่ะเดิมนะคะเราแปรรูปจากผงจิ้งหรีดนะคะ เราเห็น pain point ของลูกค้าว่าบางท่านก็ชอบกลิ่น บางท่านก็ว่ามันแปลก อาจจะทานลำบากแล้วก็ข้อจำกัดในการนำผงเนี่ยไปแปรรูป เราจึงแก้ pain point โดยการใช้นวัตกรรมนะคะ มาทำให้สามารถละลายน้ำได้ แล้วก็แปรรูปได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในโครงการนี้เราก็ยังจะนำเสนอผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดที่มีความสามารถในการละลายน้ำเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าค่ะเดิมเรามีโรงงานต่างประเทศที่เราส่งเป็น Cricket Powder ไว้อยู่แล้วค่ะ ตัวนี้ที่เราจะ add เข้าไปก็เพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ให้แตกออกได้มากมายยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะคิมอยากจะ challenge กับคณะกรรมการทุกท่าน ไม่ใช่ที่ยอดขายของคิมที่เพิ่มขึ้น แต่คิมอยากจะ challenge คณะกรรมการทุกท่านที่ความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่ดีขึ้น รายได้ที่เขาจะได้รับมากขึ้นความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงจิ้งหรีดที่มากขึ้น ห้า เท่าค่ะ
ทำไมต้องเป็นจิ้งหรีดครับทำไมไม่เป็นแมงกีนูนไม่เป็นตัวอื่นๆครับ
ค่ะ จิ้งหรีดเป็น แมลงท้องถิ่นของภาคอีสานค่ะ ด้วยที่ว่าภูมิอากาศที่ร้อน เราอาจจะปลูกพืชไม่เก่ง แต่เรารับรองว่าเราเลี้ยงจิ้งหรีดเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะ
มันเป็นนวัตกรรมยังไงใน product ตัวนี้ค่ะ
เราดูแลตั้งแต่ฟาร์มค่ะ ก็คือในการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยเราให้เป็น plant based ทั้งหมดค่ะเพื่อให้เข้ากับเงื่อนไขต่างๆของแต่ละประเทศ
อืม
แล้วเราก็อยากให้เป็นโปรตีนที่รักโลกด้วยค่ะ ก็คือจิ้งหรีดไม่ได้บริโภคเนื้อสัตว์อื่นๆเลยค่ะ เรานำจิ้งหรีดเนี่ยควบคุมสเปคของ nutrition แล้วก็นำมาแปรรูปเป็น end product ค่ะ จริงๆมันเป็น concentrated cricket soluble ค่ะ เราทำเป็นอยู่ในสองรูปแบบก็คือเป็นแบบ raw mat ที่เป็นผงสำหรับให้โรงงานต่างประเทศเอาไปแปรรูปชงดื่มค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นรูปแบบในรูปแบบของแท็บเล็ตค่ะ
ซึ่งก็ต้องเอามาชงอยู่ดีหรือว่าแท็บเล็ตนี่คือเคี้ยวเล่นเป็น snack ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นแบบ snack ได้เลยค่ะ
ถ้ากรณีที่เราทำเป็นผงออกมาแบบนี้ แล้วมันไม่มี character หรือไม่มีรูปลักษณะของคำว่ากลิ่นของแมลงจิ้งหรีด แต่ถ้าเกิดว่ากลิ่นมันดูน่าสนใจ กลิ่นมันมีอัตลักษณ์ทำไมต้องทำให้เหมือนโกโก้ด้วย
คืออย่างนี้ค่ะ เราเนี่ยไม่ได้ซ่อนว่ามันเป็นไม่ใช่จิ้งหรีดเลยค่ะ เรา present กับโรงงานปลายทางว่าเนี่ยคือโปรตีนจิ้งหรีด นี่คือจิ้งหรีด บางโรงงานเขาเอาไปแบบ frozen บางโรงงานเขาเอาไปแบบ powder เนื่องจากว่า capacity ของการส่งมันง่ายขึ้น คือยังมีทั้งเป็นตัวแล้วก็เป็นผงค่ะ
ในด้านราคาเป็นยังไงบ้างครับถ้าเราเปรียบเทียบกรัมต่อกรัม
หนูหนูเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหมคะว่าเปรียบเป็นผงจิ้งหรีดเลยดีกว่า เพราะว่าตัวแท็บเล็ตมันยังมีช็อกโกแลตหรือมีโกโก้เสริมเข้าในนั้นนะคะ ถ้าเป็นต่อหนึ่งกิโลนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ
ถ้าผมกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยเนี่ยก็อาจจะถูกกว่าแต่ถ้าผมกินโปรตีนที่มัน ready to ready to serve อย่างเวย์โปรตีนหรือว่าอย่างนี้กิโลละเก้าร้อยบาท ก็แพงอยู่นะ
แต่ว่าโปรตีนได้มากกว่านะคะ
อย่างแท็บเล็ตอย่างเงี้ยกล่องเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ซองละถ้าเป็นส่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ยี่สิบห้าบาทกี่เม็ดครับ
มี สิบหก กรัม เก้า เม็ดค่ะ
เก้าเม็ดเซิร์ฟหนึ่งทานหนึ่งครั้งนี่ต้องใช้กี่เม็ดครับ
ทานหนึ่งครั้งก็เซิร์ฟหนึ่งต่อซองค่ะคณะกรรมการ
คุณคิมจะสามารถสร้างความมั่นใจให้คณะกรรมการได้อย่างไรว่า ถ้าจะเติบโต ห้า เท่าใน หนึ่ง ปี จะเลี้ยงจิ้งหรีดให้ขยายการเติบโตได้ทันตามยอดออเดอร์ที่โตขึ้นนะคะ
จริงๆเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ ทางรัฐบาลได้มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเกษตรกรแปลงใหญ่ อย่างจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดข้างเคียงค่ะ เอาเฉพาะจังหวัดขอนแก่นฟาร์มที่เพิ่มมากขึ้นก็อยู่ที่ สิบห้า ตันต่อขอบค่ะ ขอบหรือรอบการเลี้ยงค่ะ ยังไม่รวมจังหวัดข้างเคียงจังหวัดขอนแก่นอีกค่ะ
เอาละครับทีมโปติโก้จากจังหวัดขอนแก่นที่แม้ตัวจะมาไม่ได้แต่ใจมาเกินร้อยจะกระชากไฟเขียวจากคณะกรรมการสี่ดวงขึ้นไปเพื่อผ่านด่านออดิชั่นสุดโหดนี้ไปได้หรือไม่ไปลุ้นกันครับ
มาแล้วหนึ่งครับมาแล้วหนึ่งดูซิว่าจะได้สี่ดวงหรือเปล่ามาแล้วครับ โอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับ
ผมคิดว่าผู้เล่นในอุตสาหกรรมนี้มีเยอะนะครับ ความโดดเด่นของนวัตกรรมอาจจะต้องนำเสนอให้มีความชัดเจนกว่านี้เพราะฉะนั้นการทำสินค้าที่มันดูเหมือนกับของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ถือว่าเป็นนวัตกรรม
ในที่สุดทีมโปติโก้กับธุรกิจนวัตกรรมสร้างโปรตีนจากจิ้งหรีดก็ไม่สามารถตีตั๋วผ่านด่านออดิชั่นไปได้ ทำให้โอกาสการผ่านด่านออดิชั่นยังคงเปิดกว้างและสี่ทีมที่เหลือทีมใดจะกระชากไฟเขียวจากคณะกรรมการและผ่านออดิชั่นไปได้บ้างช่วงหน้ามาลุ้นกันในนิลมังกร The Reality